รีวิว Acer Nitro ห้า คราวนี้มากับ ซี พี ยู AMD Ryzen หกพัน รุ่นใหม่ล่าสุดแรงขึ้นกว่าเดิมจับคู่การ์ดจอ GeForce RTX ทั้ง สามศูนย์ห้าศูนย์ และ สามศูนย์หกศูนย์ ด้วย มันจะแรงมันจะน่าใช้กันขนาดไหน เดี๋ยวแอดอาร์มเล่าให้ฟังในรีวิวนี้เลยครับ อันนี้เดี๋ยวแอดอาร์มขอพูดถึงให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับว่าตัว Acer Nitro ห้า เครื่องนี้นะครับผมมันก็เป็น body รุ่นใหม่ของโมเดล สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเราได้ทำรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่เราอยากจะบอกก่อนว่ามันแชร์ body ร่วมกันแต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของตัวเครื่องมันจะไม่เหมือนกันนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราขอเล่าให้ฟังในรีวิวนี้อย่างนี้ครับผมหนึ่งตัวเครื่องเนี่ยทั้งหมดเนี่ยโดยรวมนะมันเรียกว่ามันเหมือนกันแบบก๊อปสำเนาถูกต้องมาแล้วเซ็นกำกับได้เลยสำหรับวิธีการแยกว่าสเปคไหนเป็น AMD นะครับผมให้ดูที่ฝาหลังเลยครับถ้าฝาหลังไม่มีลวดลายที่เป็นตัวเหมือนตัว Y เป็นเส้นแปะๆอย่างเงี้ยถ้าไม่มีนะดำๆมาอย่างเงี้ย คือ AMD ครับผมส่วนนอกจากนั้นเหรอเหมือนเดะจนเราต้องมาดูสติกเกอร์ที่อยู่ด้านล่างตัวเครื่องตรงนี้อ่ะใช่ AMD Ryzen แล้วเขียนว่า หกพัน ซีรีส์เอาไว้เลยครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เรียกว่าได้ความดีงามแชร์กันในตระกูล Nitro ด้วยกันนะครับผมคือ Dual Fan ก็คือตรงนี้ครับผมมันจะเป็นพัดลมระบายความร้อนทั้งหมดสองตัวด้วยกันทั้งซ้ายและขวาเป่าออกสี่ช่องด้านข้างตัวเครื่องและด้านหลังตัวเครื่อง คือหลังสองข้างอีกสองจุดนะครับ ดังนั้นเวลาเราใช้งานเราเล่นเกมเราอะไรพวกนี้ระบบระบายความร้อนเรียกว่าไม่มีปัญหาเย็นตลอดเวลาการใช้งานแน่นอนหลายคนก็แบบอู้มันจะเย็นไหมลื่นไหม บอกเลยว่าตัวนี้เย็นเรามาต่อกันที่สเปคของ Acer Nitro ห้า AMD ตัวนี้นะครับผมเครื่องนี้ที่แอดอาร์มได้รับมารีวิวเป็นตัวท็อปของไลน์เลยนะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่สเปคเรียกว่ามันคุ้มค่าตัวอยู่นะถ้าคุณแบบว่าขี้เกียจประกอบคอมซื้อตัวนี้ต่อหน้าจอแยกเล่นเกมลื่นแน่นอนโดยรายละเอียดสเปคคือตัวนี้ได้ Ryzen เจ็ด หกพันแปดร้อย เอช นะครับผม ซี พี ยู แปด Core สิบหก Thread แล้วก็จับคู่กับการ์ดจอ nvidia geforce RTX 3060 RAM หก กิก จี ดี ดี อาร์ หก ค่า ที จี พี หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ นั่นหมายความว่านี่คือการ์ดจอ Max P นะครับผมเล่นเกมแรงลื่นไม่มีการโดนตอนม้าแน่นอนนะครับ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิก ติดตั้ง Windows สิบเอ็ด มาให้ในตัว RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า บัส สี่พันแปดร้อย อีกอย่างหนึ่งเครื่องนี้มีรุ่นย่อยลงมาอีก สาม รุ่นด้วยกันรวมเป็น สี่ นะ ย่อยลงมานิดหน่อยจะเป็นรุ่นที่เป็น Ryzen ห้า หกพันหกร้อย เอช นะครับผม หก Core สิบสอง Thread ราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับผมการ์ดจอจะ drop ลงมาเหลือ nvidia geforce RTX 3050 RAM สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก แล้ว แล้วเป็น ซี พี ยู Ryzen เจ็ด หกพันแปดร้อย เอช นะครับผมส่วน RAM ที่มากับตัว RTX 3050 นะครับผมเขาจะได้ แปด กิก จี ดี ดี อาร์ ห้า ตัวนี้แอดอาร์มแนะนำให้อัพเป็น สิบหก กิกนะครับ เพราะว่าถึง แปด กิกมันจะพอใช้งาน แต่มันพอใช้งานในระดับการใช้ทำงานทั่วๆไป ถ้าเล่นเกมแรมอาจจะไม่พอนะครับผมและอาจจะคอขวดตรงแรมได้นะฮะราคามันอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน กับ เก้าร้อย บาท ลงไปรุ่นเริ่มต้น รุ่นเริ่มต้นเป็น Ryzen ห้า หกพันหกร้อย เอช จับคู่กับ NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ RAM สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก RAM ตัวเครื่อง แปด กิก ดี ดี อาร์ ห้า บัส สี่พันแปดร้อย ซึ่งตัวเริ่มต้นเนี่ยเรียกว่าราคาย่อมเยาที่สุดในตระกูล Nitro ห้า รุ่นใหม่ AMD ตัวนี้แล้ว ก็เรียกว่าน่าสนใจนะ เออ ถ้าถามว่าตัวไหนเหมาะกับใครอะไรยังไง ตัวเริ่มต้นราคาย่อมเยานี้ ถ้าอัพแรมเป็น สิบหก กิก แอดอาร์มว่าจบ เล่นเกมอย่างพวกแบบ Escape from Tarkov อย่างเงี้ยเพื่อนแอดอาร์มก็ถามถึงอยู่ มันเล่นได้ ขอแค่แรมคุณพอทุกอย่างจะดีเองนะครับผม ถ้าคุณทำงานกับพวกโปรแกรมที่มันกิน ซี พี ยู หนักๆ เล่นเกมที่กิน ซี พี ยู หนักๆ อย่างพวก Total War หรือว่าพวก Tomb Raider ตัวเนี้ย Ryzen เจ็ด จะได้เปรียบนะครับผมอ๋อใช่ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นั่นด้วย ตัวนั้นก็กิน ซี พี ยู หนักเหมือนกัน ดังนั้นถ้าใครอยากเล่น Cyberpunk ไปดู Ryzen เจ็ด ไว้นะจ๊ะ มาต่อกันที่หน้าจอของ Acer Nitro ห้า เครื่องนี้นะครับผมตัวเครื่องเนี่ย หน้าจอเขาเป็น สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส ค่า refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ แล้วก็ตัวนี้รองรับ AMD FreeSync Premium ในตัวนะครับผมสำหรับขอบบนของตัวเครื่องตรงนี้คุณจะเห็นนะครับผมว่ามีกล้องเว็บแคมความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เอช ดี ติดตั้งอยู่พร้อมช่องไมโครโฟนอีก สอง ช่องเอาไว้รับเสียงเวลาเราคุยกับเพื่อนตอนเล่นเกม หรือประชุมงานออนไลน์เราสามารถใช้ตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องต่อไมค์แยกให้เสียเงินเสียเวลาเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่เสียพอร์ต ยู เอส บี ด้วยสำหรับลำโพงของตัวเครื่องนะครับผมเป็นลำโพง ดี ที เอส นะครับผมติดตั้งอยู่ สอง ฝั่งด้านใต้ตัวเครื่องเสียงยิงอัดลงพื้นสะท้อนขึ้นให้เราได้ยินนะครับผมจากที่ได้ลองฟังเพลงดูหนังมาแล้ว ขอถือว่าเป็นลำโพงที่ดีในฐานะโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเครื่องหนึ่งเสียงใสโอเค ฟังเคลียร์ชัดเจนเบสพอมีในระดับที่ support เสียงหลักได้โอเคอยู่ครับเรามาต่อกันที่คีย์บอร์ดและ touchpad นะครับผมตรงนี้คุณจะเห็นว่าคีย์บอร์ดและ touchpad ของตัว Acer Nitro ห้า เครื่องนี้นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดแบบทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย ไม่มีการยื่นปุ่มอะไรพวกนี้ลงมา มีปุ่มฟังก์ชันอะไรพวกนี้ติดตั้งเอาไว้ตามปุ่มต่างๆค่อนข้างครบถ้วนอยู่นะครับผมเปิดเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าเพิ่มแสงลดแสงตรงนี้ได้ มีฟังก์ชันคีย์ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง ค่อนข้างครบถ้วนนะครับผมและมีปุ่ม Nitro Sense อยู่ตรงนี้ด้วยเวลาเรากดเดี๋ยวโปรแกรม Nitro Sense จะเปิดขึ้นมาเพื่อให้เราตั้งค่าตัวเครื่องได้ครับผมมีไฟ อาร์ จี บี สี่ โซนด้วยนะฮะ แล้วตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นว่าปุ่มสำคัญบนคีย์บอร์ดของ Acer Nitro ห้า เครื่องนี้ถูกล้อมกรอบไว้ด้วยกรอบสีขาวนะฮะ อย่างปุ่ม Nitro ตรงนี้ ลูกศรตรงนี้ แล้วก็ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ตรงนี้จะถูกล้อมกรอบไว้ด้วยสีขาว เพื่อเป็นการไฮไลท์ให้เห็นว่านี่คือปุ่มสำคัญที่เราต้องใช้งานกันเป็นประจำนะครับผม มาลงมาอีกนิดนึง ตรงนี้จะเป็น touchpad นะครับผมของตัว Acer Nitro ห้า ตัวนี้นะฮะ ดีไซน์ซ่อนคลิกซ้ายคลิกขวา แล้วก็เป็นกรอบปกตินะครับผมไม่มีการเดินขอบสีเงินอะไรพวกนี้ไว้ แต่มันใช้งานได้ดี ลื่นไหล รองรับ Gesture Control Windows สิบเอ็ด ครบถ้วน ซึ่งลองดูแล้วมันเป็นเรียกว่าเป็น Base Requirement ที่โอเคมากสำหรับพอร์ตของตัวเครื่องนะครับผมเขาจะมีติดตั้งอยู่ สาม ส่วนด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูทีละจุดเลยนะ ด้านหลังเริ่มจากฝั่งซ้ายมือ ตรงนี้เป็น ดี ซี adapter นะครับผมถัดมาเป็น ยู เอส บี Type C เป็น ยู เอส บี สี่ นะครับผมรองรับการต่อหน้าจอแยกได้ สังเกตว่ามันจะมีโลโก้เป็น ยู เอส บี แล้วเป็นกรอบสี่เหลี่ยมก็คือต่อหน้าจอได้นะฮะ แต่มันไม่ได้รับ power delivery นะ ถัดมา เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ตัวนี้สเปคเขารองรับจอ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับ ถ้าต่อจอแยกยังไงดู เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้วก็หาสาย สองจุดหนึ่ง มาใช้นะจ๊ะ มา เรามาดูด้านซ้ายของตัวเครื่องกันนะครับ ด้านซ้ายของตัวเครื่องจากซ้ายมือเป็น Kensington Lock ถัดมานะครับเป็นช่อง LAN สองจุดห้า จี ครับผมเป็น Intel Killer เหมือนกันชิป E สองพันหกร้อย ตัวนี้บอกเลยว่าถ้าใครต่อสายแลนเล่นเกมแรงลื่น แรงลื่น ชัวร์ๆมาอีกนิดครับเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A ครับผมเอาไว้โอนไฟล์ต่อเมาส์คีย์บอร์ดอะไรว่ากันไปได้เลยนะครับ แล้วก็ Audio Combo สามจุดห้า มิลลิเมตรตรงนี้ครับผม ขวามือง่ายๆเลยครับ ยู เอส บี Type A สามจุดสอง อีก สอง ช่องเท่านั้น แต่จุดพิเศษมันคือนี่ ช่องซ้ายมือเป็น ยู เอส บี Type A Sleep and Charge แปลว่าคุณเอา ยู เอส บี ต่อเข้าช่องนี้ครับ คุณดับเครื่อง Nitro อยู่ เขาก็จะดึงแบตเตอรี่จากตัวเครื่อง Nitro เนี่ยมาชาร์จให้มือถือคุณใช้งานต่อได้ครับสำหรับการเปิดอัปเกรดนะครับสำหรับ Acer Nitro ห้า เครื่องนี้นะ เนื่องจากมันเป็น body รุ่นใหม่ แอดอาร์มขออธิบายก่อน หนึ่ง วิธีการแกะคุณต้องแกะฝาประกบที่อยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ก็คือ เอ่อที่อยู่ตรงเนี้ยด้านหลังตรงขาตั้งบานพับหน้าจอนะฮะออกเป็นชิ้นแรกนะครับผมคุณถึงจะเห็นตะเข็บตัวเครื่องที่อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วค่อยแกะไปตามรอยร่องของมันโดยการใช้ปิกกีตาร์อะไรแบบนี้ครับผมแกะเขาออกนะครับ อย่าไปฝืนแบบโอ้เปิดฝาตรงนี้ได้แล้ว แกะเลยไม่หลุดนะครับ ตะเข็บมันแน่นแน่นเลย ก็ถือว่าเป็นงานประกอบที่ดีนะฮะแน่นแข็งแรงชอบเลยล่ะ มาดูข้างในกันต่อ ข้างบนคุณจะเห็นเป็นพัดลมคู่นะครับผมสำหรับระบายความร้อนของตัวเครื่องนะฮะ เป็น Dual Fan ของเขา มี heat pipe อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เส้น มีอยู่ ห้า เส้นนะครับผม เรียกว่าตอนเวลา แอดอาร์ม เนี่ยทดลองแบบเออใช้งานลองเล่นลอง test ด้วยโปรแกรม benchmark ดู มันไม่ตีแดงนะ ไม่ตีแดงเลยแบบ โอ้โห เฮ้ย ของจริง อันนี้คือของจริงเลยแบบเย็นจริงอะไรจริง แล้วถัดลงมาอีกนิดนึงครับ สัดส่วนเขาจัดได้ค่อนข้างดีมากเลย ฝั่งซ้ายนะครับผมคุณจะเห็นการ์ด Wi-Fi หก อี Intel Killer สำหรับตัว เอส เอส ดี ของตัวเครื่องนะครับผม มันจะเป็น พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ทั้ง สอง ช่องเลยก็คือช่องนี้ที่อยู่ด้านใต้ตัว Wi-Fi ตัวนี้ หนึ่ง ช่องนะครับผม แล้วก็ด้านขวามือตรงนี้อีกช่องนึง พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ทั้งคู่ หมายความว่าคุณเอา เอส เอส ดี รุ่นใหม่ๆ ประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยใส่เครื่องได้เลย รองรับช่องละหนึ่งเทราไบต์นะครับ แรมนี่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 ตรงนี้นะครับ รองรับสูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า บัส สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ แต่ตรงนี้ติดมา สิบหก กิกะไบต์แล้วนั่นหมายความว่า โอเค จบ ถ้าคุณแบบเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวนะฮะ แต่ถ้าเกิดแบบคุณรู้ว่าคุณเป็นคนเปิดแท็บไอ้พวกนี้ค้างเยอะ หรือรันโปรแกรมตัดต่อวิดีโอหนักๆ ขอแนะนำให้ สามสิบสอง แต่ถ้าเกิดแบบทำทีละอย่างเปิดแท็บนิดๆหน่อยๆ เผื่อเอาไว้ว่าดูตารางดูนู่นดูนี่แบบตารางแบบคำนวณเล่นเกมนู่นนั่นนี่แล้วแต่ขอบอกเลยว่า สิบหก กิกะไบต์ไหวครับ มาถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันมีช่องว่างอยู่เนี้ยพอที่จะใส่ เอส เอส ดี สองจุดห้า นิ้วเป็นแบบ SATA ได้นะ แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งคือทาง Acer เขาเอาหัว interface ออกไปแล้ว คือถ้าคุณจะเอาออก ผมอยากจะให้ทาง Acer ขยายแบตมาให้สุดตรงนี้เลย มันจะทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยระยะเวลาใช้งานเนี่ยมันนานขึ้นนะครับผม ด้านข้างตัวเครื่องตรงนี้นะครับผมเป็นลำโพง ดี ที เอส เอ็กซ์ นะครับผมติดตั้งอยู่ด้านข้างตัวเครื่องทั้งสองฝั่งเลย เวลาเล่นเกมทำงานก็ตามที่บอกไปครับ โอเค ดีในฐานะเกมมิ่งโน้ตบุ๊คเครื่องหนึ่งนะครับผมอ้อแล้วลืมบอกไป เวลาคุณจะเปิดแรมออกมานะครับผม เขาจะมี plate ตัวนี้ครอบอยู่ตรงหัวแรมตรงนี้นะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแรมเนี่ยเกิดความเสียหายเวลาเกิดอุบัติเหตุ หรือเหตุไม่คาดคิด ตรงนี้อยากอัปเกรดขันน็อตหนึ่งตัวด้านล่างตรงนี้ออกก่อนนะครับผมให้ขันน็อตออกก่อน แล้วดึง plate ออก พออัปเกรดเสร็จปิดกับล็อกน็อตให้เรียบร้อยนะครับผม เพราะว่าข้างในเขามีตัวซิลิโคนแบบซิลิโคนแผ่นเอาไว้ระบายความร้อนติดเอาไว้ให้ด้วย นะฮะ ปิดไว้เถอะดีปลอดภัยด้วยเย็นด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนเราจะไปเปิดผล test ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวเราขอแนะนำโปรแกรม NitroSense ที่ทุกคนรู้จักกันดี แต่เราจะบอกถึงฟีเจอร์ของมันเพิ่มเติมนะครับ นอกจากเรื่องดูมอนิเตอร์เรื่องความเร็วพัดลม แล้วก็ปรับโหมดตัวเครื่อง ปรับความเร็ว ซี พี ยู อะไรพวกนี้ที่ด้านหน้าโปรแกรมตรงนี้นะครับผม เราอยากจะบอกว่านอกจากการแบบเออเปิดพัดลม custom รอบความเร็ว เปิดให้เร็วที่สุดเพื่อระบายความร้อน คุณกดรูปคีย์บอร์ดมุมบนขวาตัวนี้ครับ นี่ จึก คุณจะเปิดเอโหมดสี่โซน อาร์ จี บี ตรงนี้ เพื่อปรับได้ว่าคุณจะเอาไฟ dynamic หรือว่าอะไรไงก็ตาม แต่ทำงานก็ต่อเมื่อเนี่ย เราสั่งเปิดแสงไฟคีย์บอร์ดนะครับผม นี่เปิด Breathing เปิด Wave เปิดอะไรพวกนี้ได้หมดเลย แต่อันเนี้ยมันไม่ได้เป็น per key นะครับผม มันแค่สี่โซน นั่นหมายความว่าเราเปลี่ยนแสงเนี่ยจากโซนนี้เป็นสีนี้ สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย สีแดงปล่อยไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีอ่ะชมพูอย่างเงี้ย มันจะเปลี่ยนโซนกันอย่างนี้ ไม่ได้เป็นแบบกดทีละคีย์ทีละคีย์เหมือนพวกตระกูล Predator นะครับผม มันจะต่างกันนิดนึง แต่ถามว่าโอเคไหม แค่นี้ แอดอาร์มก็ว่ามันก็เออ ดูดีมีแบบมีความโดดเด่นแล้วนะ การตั้งค่า Advanced Setting ตรงนี้ครับผมมีการเปิดการล็อกกันกดปุ่ม Sticky Key ก็คือเวลาเราเล่นเกมอย่างเงี้ย กดแบบอ่ะกด shift ย้ำๆ เกิน ห้า ที กด Control ย้ำๆ เกิน ห้า ที Windows Sticky Key จะเด้ง ถามว่า เฮ้ย แกจะเปิด Sticky Key เปล่า ไม่เอาก็กดเปิดแค่นี้ Windows แล้วก็เมนู key อะไรพวกนี้เปิดดูองศาเป็นยังไงก็ตามนะครับผม แอล ซี ดี Overdrive เปิดตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ผล test ของตัวเครื่องกันก่อนนะครับผมว่าสเปคเครื่องนี้นะฮะ แอดอาร์มได้ตัวท็อปมา test ให้ทุกคนได้ดูจริงๆนะครับผมมารีวิวจริงๆ ซี พี ยู ครับ AMD Ryzen เจ็ด หกพันแปดร้อย เอช อย่างที่บอกนะครับผมเป็น codename Rembrandt ค่า ที ที พี อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ แปด core สิบหก thread ชุดคำสั่งพื้นฐานทุกอย่างครบพร้อมใช้งานนะฮะ เรียกว่าตัวใหม่ล่าสุดเลยแหละ แรง นี่ มาดูบนเมนบอร์ดคุณจะเห็นว่าเป็น interface พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับผม นี่ตึ๊ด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 นี่ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นะฮะ ดังนั้นคุณสามารถเอาพวก เอส เอส ดี ตัวใหม่ๆ ที่ประสิทธิภาพสูงใส่ได้เลย แรมในเครื่อง สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผม bus สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ดูตรง เอส พี ดี คุณจะเห็นว่ามันเป็นแรม Samsung นะฮะ เป็นแรมแบบเออเนี่ยยิงไปกลับก็เป็น สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ก็คือ สองพันสี่ร้อยคูณสอง นะครับ มาดูที่การ์ดจอครับ การ์ดจอ nvidia geforce RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับผม ตัวนี้รองรับ DirectX สิบสอง เรียบร้อยแล้ว แล้ว shader ตรงนี้คุณสังเกตตรงนี้ shader เนี่ยก็คือ CUDA นะครับผม CUDA ตัวนี้มีอยู่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ CUDA นะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะเอามาเล่นเกมทำงานกราฟิกมี CUDA ช่วยเสริมเยอะ มี Tensor อะไรพวกนี้เอาไว้แบบ ดี แอล เอส เอส หรือคุณจะทำงานกราฟิกตัดต่อวิดีโอ โอเคแน่นอน ค่า ที จี พี ของการ์ดจอ nvidia geforce RTX สามศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ ก็คือ Max P นะครับผมก็คือประสิทธิภาพสูงสุดในตระกูล สามศูนย์หกศูนย์ และ คุณเอาไปเล่นเกม คุณเอาไปทำงาน คุณไม่ต้องห่วงว่า เอ้ย Max Q มันมันจะเป็น Max Q เปล่า ตัวนี้ Max P ครับ ลื่น มาที่ เอส เอส ดี ที่ติดตั้งมาในเครื่องนะครับ พี เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง ของ Samsung ก็คือมันเป็นตัว โอ อี เอ็ม ที่คุณภาพสูงเลยแหละ เห็นรหัสนี้คุณสบายใจได้ test ด้วย Crystal Disk Mark ครับ ความเร็วในการอ่านนะครับ หกพันสามร้อยสี่สิบหก แล้วก็อัตราความเร็วเขียน สี่พันเจ็ดสิบเอ็ด เมกะไบต์ per sec เอาเป็นว่าเร็วมาก แรงมาก โหลดไฟล์ โหลดโปรแกรม โหลดเกม ทันใจในเสี้ยววินาทีแน่นอนนะครับ มาต่อกันที่ ทรี ดี Mark นะครับผม ทรี ดี Mark ผม test ตัว Time Spy นะฮะ จะเห็นว่าผมทำคะแนนไปได้อยู่ที่คะแนนรวม แปดพันสองร้อยหกสิบแปด คะแนน เห็นว่าคะแนน ซี พี ยู เนี่ยสูงเลย เก้าพันแป แปดร้อยสิบเก้า คะแนน คะแนนกราฟิก แปดพัน คะแนน หยิบมา test การทำงานมั่งด้วย พี ซี Mark สิบ นะครับผม พี ซี Mark สิบ เนี่ย เช็คว่าเครื่องนี้ทำงานได้ดีแค่ไหน คะแนนรวมตัวนี้ หกพันห้าร้อยหกสิบแปด คะแนนเลยนะครับ เพราะทั่วไปเนี่ยที่ แอดอาร์ม เคย test มา ประมาณปีที่แล้ว หรือช่วงต้นๆปีที่ผ่านมา มันจะเกาะกลุ่มกันอยู่ช่วงประมาณ ห้าพัน คะแนน ห้าพันห้าร้อย ตัวนี้ได้ หกพันห้าร้อย คะแนน นั่นหมายความว่าคุณจะเอาไปตัดต่อวิดีโอ แต่งภาพ เปิดโปรแกรม เปิด Microsoft Office คุณทำได้ลื่นๆเลย เพราะว่าถ้าดูแยกหมวดหมู่คะแนนนะฮะ คุณจะเห็นว่าคะแนนมัน แปดเก้าพัน กันหมด ก็คือเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆว่าทำงานไหนก็ได้ ทำงานไหนก็ลื่นนะครับผมสำหรับความร้อนของตัว Nitro ห้า เครื่องนี้นะครับผม แอดอาร์ม ทดลองจับความร้อนตอนที่เขากำลัง benchmark ตัวเครื่องอยู่ แล้วมันรีดประสิทธิภาพสูงสุดนะเนาะ ตรงนี้ไอ้ ซี พี ยู ไอ ดี Hardware Monitor เนี่ย ขอ แอดอาร์ม อธิบายให้ทุกคนฟังนิดนึง คือเราอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด หนึ่งจุดสี่หก แล้วนะครับผมมันก็ยังไม่เห็นความร้อนของตัว Core ซี พี ยู อ่ะ แต่เราจะมาดูตรงนี้แทนตรงการ์ดจอ on board พอการ์ดจอ on board AMD Radeon Graphics ตัวเนี้ยมันอยู่บนก้อนเดียวกันกับตัว ซี พี ยู ดังนั้นมันก็ถือว่าดูก้อมแกล้มกันได้นะครับผม ก็อุณหภูมิการ์ดจอนะฮะ จี พี ยู เนี่ยความร้อนโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด องศา ต่ำสุดที่ สี่สิบ สูงสุด เจ็ดสิบ องศาแค่นั้น เรียกว่าค่อนข้างเย็นมากเลยทีเดียว ถึงขนาดนี้คือเรา run แบบพวก พี ซี Mark สิบ เล่นเกมใหญ่ๆไปแล้วนะ ก็ยังเย็นอยู่นะครับผม สำหรับแบตเตอรี่ของตัว Acer Nitro ห้า นะครับผมความจุ ห้าสิบเจ็ด วัตต์อาวเนี้ย แอดอาร์ม test ด้วยแบตมอนนะฮะ ตามมาตรฐานเหมือนเดิมก็คือเราเปิดเพลงคลอเอาไว้ด้านหลังเปิด YouTube อะไรแล้วก็ใช้ Microsoft Edge นะฮะ เราพยายามลดแสงหน้าจอให้อยู่ในระดับที่ไม่ได้สว่างเกินไป ไม่ได้มืดเกินไป แล้วก็ลองดูว่าตัวนี้แบตเตอรี่จะอยู่ได้กี่ชั่วโมง มันจะมีสองเลเวล ก็คือ หนึ่ง ถ้าสมมุติคุณเปิดเครื่องทิ้ง standby ไว้เลย มันจะอยู่ได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สี่สิบ นาที แต่ถ้าเราเปิด YouTube ไปด้วย เปิดเบราว์เซอร์ทำนู่นทำนี่ ดูหนังฟังเพลงอะไรงี้ไปนิดๆหน่อยๆ เปิดเพลงไม่ดังมาก จะอยู่ได้ประมาณ หก ชั่วโมง ก็คือลดมันนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าดี จัดว่าเกาะกลุ่มอยู่ในกลุ่มเกมมิ่งโน้ตบุ๊กหลายๆ รุ่นในปัจจุบันนี้นะครับผม มาครับ ตอนนี้เรา calibrate หน้าจอด้วย Display Cal สาม เสร็จแล้วนะครับผมการหมุน volume นะฮะ สุดยอดมาก อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี แล้วก็ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ค่าความเที่ยงตรงเบี่ยงเบนสีนะครับผม Delta E ถ้าน้อยกว่าสองแปลว่าดี แต่จอนี้ทำได้แค่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เท่านั้น นั่นหมายความว่าสีสันเนี่ยนอกจากจะขอบเขตสีกว้างมากแล้ว ยังมีความเที่ยงตรงสูง หมายความว่าช่างกล้องเนี่ยสามารถเอาไปแต่งรูป Photoshop ได้สบายๆเลย ทำงานเกี่ยวกับสีสันอะไรพวกนี้ทำได้ดีมากนะครับผม ใครอยากเอาไว้เล่นเกมด้วยทำงานด้วยจอของ Acer Nitro ห้า amd เครื่องนี้ไว้ใจได้ครับ มาครับผมเดี๋ยวตรงนี้เรามา test เกมกัน เดี๋ยวเราจะเอาเกมหนักๆมาเล่นให้ดูกัน สอง เกมขำๆนะครับผม เดี๋ยวแอดอาร์มขอให้คุณดู display ตรงนี้ก่อนว่าเราปรับเหมือนทุกเกมที่ผ่านมานะครับ คือ Full Screen Full เอช ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ ปิด VSync ให้แล้วนะ แล้วก็เปิด Fidelity เอฟ เอ็กซ์ Super Resolution ของทาง AMD แบบ Ultra Quality กันไปเลย ก็คือจัดสุดเท่าที่มีให้แล้วนะครับ ว่าถ้าเปิดสุดเป็นไง เราไปเล่นด่านเดิมที่เราใช้ test กันมาหลายคลิปแล้ว นั่นคือโหมด Mercenary นี้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมกับ Resident Evil Village นะครับผม ตอนนี้นี่การ์ดจอทำงานอยู่อุณหภูมิอยู่ หกสิบ หกสิบสี่ องศา ซี พี ยู อุณหภูมิ เจ็ดสิบหก องศา ใช้งานตอนนี้ผมเดาว่าเดี๋ยวการ์ดจอมันก็วิ่งขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามปกติหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามปกตินะครับ แรม สี่กิก โดยประมาณนะครับผม แล้วก็ ซี พี ยู ทำงานอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็แรมตัวเครื่องจาก สิบหก กิก ตอนนี้ใช้ไป แปดจุดแปด แล้ว นี่ผมเลยบอกไงว่าอ่ะถ้าแรม สิบหก คุณเล่นเน้นเล่นเกมอย่างเดียวไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าเกิดคุณเอามาทำงานด้วย อาจจะแนะนำให้ขึ้นไป สามสิบสอง กิกนะฮะ frame rate หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเฟรม ยาวๆ ลากต่อเนื่องกันไปเลย นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าเล่นไปเถอะครับ คุณสามารถเล่นเกมฟอร์มใหญ่แบบ Resident Evil อย่างเงี้ย ชิวๆได้เลย มาครับ กับอีกเกมหนึ่งที่กินสเปคไม่แพ้ใครเหมือนกันอย่าง SCUM นะครับผม ตอนนี้เราก็หยิบมา test ให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งอุณหภูมิตอนนี้นะครับผม การ์ดจอทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อุณหภูมิ หกสิบสี่ องศา ซี พี ยู ตอนนี้ใช้งานอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ หกสิบสาม องศา ก็ถือว่าเย็นเลยนะ แล้วดูนี่ แรมการ์ดจอ หก กิก เราใช้ไปประมาณ หก กิกเต็มพอดีเป๊ะเลย ซี พี ยู ใช้งานอยู่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แรม สิบสาม จาก สิบหก กิกนะฮะ frame rate เจ็ดสิบ เฟรม ก็ถือว่าใช้ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอดูที่เราอยู่นิดนึง ไม่ต้องมีใครมา stream snipe หรอก แหม รู้อยู่ อ่า โอเค ตอนนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าผมเนี่ยปรับกราฟิกไว้ระดับ Epic แล้วนะฮะ เดี๋ยวให้คุณดูอีกทีนึงก่อน Option กราฟิก ผมเปิด Epic หมดแล้วนะ ที่ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี นะครับผม นี่ Epic frame rate ที่ผมได้ หกสิบ เฟรม เกิน หกสิบ ก็คือประมาณ หกสิบหก เฟรม นั่นหมายความว่าลื่น คุณปรับ Epic คุณยังได้ลื่นขนาดนี้ เออ หมายความว่าถ้าคุณจะเอาไปเล่น แล้วไป raid บ้าน ผมว่าเหลือเฟือนะ ลื่นๆกำลังดีเลยแหละ หรือถ้าแบบอยากจะได้ลื่นกว่านี้นิดนึง เผื่อว่าแบบ เออทำไอ้ทำจังหวะอะไรเงี้ย ให้มันแบบว่าหันกวาดจอเร็วๆอะไรอย่างงี้ คุณอาจจะปรับลงมา high ลงมา normal อะไรอย่างงี้ก็โอเคนะครับผม แต่รวมๆตอนนี้ถ้าเป็นวันสร้างบ้านวันฟาร์มของ แอดอาร์มบอกเลยว่าฮู้ไม่ต้องอะไรแล้ว ได้ หกสิบ เฟรมลื่นๆอย่างเงี้ยเหลือๆแล้ว อ่ะ วิ่งเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าพื้นที่ จัดว่าโอเค render ไวไม่มีปัญหาเลยนะฮะ ขอสรุปง่ายๆว่า SCUM มาเล่นได้อยู่แล้วแหละ ถ้าปรับ Epic ได้เกิน หกสิบ เฟรมอะเออ ผมว่ามันโอเคมากเลยนะ โดยสรุปแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่า Acer Nitro ห้า ซี พี ยู AMD ตัวนี้นะครับผมเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่อันอาร์มขอถือว่ามันเป็นเครื่องที่ดีและน่าใช้อีกเครื่องหนึ่งเลย สเปคก็จัดเต็มไม่แพ้อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับผมสเปคเทียบคู่กันนะเนาะถ้าใครคิดว่าเออเนี่ยเป็น fanboy AMD เหมือนกันนะอยากได้โน้ตบุ๊กเกมมิ่ง AMD คุณมาซื้อเครื่องนี้คุณไม่ผิดหวังนะ เพราะ Ryzen หกพัน เนี่ยเรียกว่าอาจจะงานออฟฟิศงานตัดต่อแต่งภาพทำวิดีโออะไรพวกนี้หรือเล่นเกมเอาอยู่หมดนะครับและราคาก็ถือว่าอ่ะโอเค สมเหตุสมผลของมันถึงตัวท็อปจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่มันก็แบบสมค่าตัวมันอะมันได้ RTX สามศูนย์หกศูนย์ ได้ แรม สิบหก ได้อะไรพวกนี้มาครบแล้วอะเออพร้อมทำงานเลยลุยเลย ดังนั้นถ้าใครคิดว่าอยากซื้อลองไปดูตามร้านค้าชั้นนำใกล้บ้านคุณได้เลยนะครับผมแล้วลองเดินถามหาสเปคที่เป็น AMD นะครับผมมั่นใจว่าคุณจะได้เอาไปทำงานเอาไปเล่นเกมอย่างมีความสุขแน่นอน สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากช่องทางการติดตาม NotebookSPEC ทั้งช่องทางของ YouTube ที่คุณกำลังชมอยู่นี้นะครับ Facebook แล้วก็ TikTok ของทาง NotebookSPEC ด้วยนะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับผมเราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ น่าสนใจมาอัปเดตคุณอย่างต่อเนื่องเลย แล้วเครื่องต่อไปจะเป็นเครื่องไหนเรารอชมกันในรีวิวถัดไปครับ